เป็นผู้หญิงขับรถคนเดียวต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากค่ะ และวันนี้ครูพิมพ์ก็มีเรื่องเล่านะคะ ซึ่งเป็นเรื่องจริงของลูกค้าอาจารย์แดงค่ะ น้องเป็นคุณผู้หญิงค่ะ วันที่เกิดเหตุนะคะ เป็นช่วงเย็นหลังเลิกงาน เป็นช่วงเวลาประมาณ 5:30 ค่ะ วันนั้นนะคะมีฝนตกปรอยๆ และเริ่มพลบค่ำแล้ว น้องรู้สึกปวดฉี่มากค่ะ ก็เลยแวะเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันนะคะ และตอนที่น้องจอดรถ น้องสังเกตเห็นว่ามีผู้ชายสองคนค่ะ ที่นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์มองมาที่น้อง แต่น้องก็ด้วยความที่ปวดฉี่มากนะคะ และคิดว่าเขาคงไม่มีอะไร เขาก็คงแค่มองปกติ เดี๋ยวน้องออกจากห้องน้ำมา ผู้ชายสองคนนี้ก็คงขับรถออกไปแล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อน้องกลับมาถึงรถนะคะ ผู้ชายสองคนนั้นก็คงยังนั่งอยู่ที่เดิมเลยค่ะ และยังจ้องมองน้องอยู่ น้องก็เริ่มสงสัยค่ะ แต่ว่าน้องก็คิดว่าคงไม่มีอะไรก็เลยขึ้นรถ แล้วขับรถออกจากปั๊มน้ำมันค่ะ ปรากฏว่าผู้ชายสองคนนี้นะคะ ก็ขับรถตามน้องมาอยู่ห่างๆค่ะ เมื่อน้องขับรถไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ น้องรู้สึกว่ารถของน้องเริ่มมีอาการผิดปกติค่ะ ขับออกมาจากปั๊มได้สัก 3-4 กิโล ควันเริ่มออกมาจากหม้อน้ำรถเก๋งของน้องค่ะ เป็นควันสีขาวๆลอยพุ่งออกมาค่ะ น้องตกใจมากก็เลยเปิดไฟเลี้ยวค่ะ เพื่อจอดรถข้างทาง และน้องก็ได้โทรหาอาจารย์แดงค่ะ อาจารย์แดงแนะนำว่าให้น้องนะคะ ล็อกรถให้เรียบร้อย และอย่าลงจากรถค่ะ ให้เปิดกระจกรถลงแค่นิดหน่อยก็พอค่ะ เพื่อให้น้องนะคะได้มีอากาศหายใจ และย้ำว่าอย่าลงจากรถเด็ดขาด เพราะว่าผู้ชายสองคนนั้นยังจอดรถหลังรถน้องอยู่ห่างๆค่ะ ยังไม่ไปไหน และก็อาจารย์แนะนำให้น้องนะคะ โทรไปที่ call center ค่ะ ที่เบอร์ 02-640-4500 ค่ะ และบอกน้องว่าให้รอเจ้าหน้าที่ของอาจารย์มาช่วย เมื่อ call center รับสายก็ประสานงานให้รถสไลด์มาหาน้องที่เกิดเหตุค่ะ เจ้าหน้าที่รถสไลด์ก็โทรหาน้องค่ะ เพื่อถามพิกัดว่ารถน้องเนี่ยจอดอยู่บริเวณไหน เมื่อเจ้าหน้าที่รถสไลด์มาถึงนะคะ ก็มาเปิดกระโปรงหน้ารถน้องดูค่ะ ปรากฏว่าหม้อน้ำรถน้องโดนของแข็งค่ะ ที่เป็นเหล็กเนี่ยโดนเจาะด้วยเหล็กนะคะทำให้หม้อน้ำรถน้องรั่ว และผู้ชายสองคนเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่รถสไลด์มาถึง ผู้ชายสองคนนั้นก็ขับรถหายไปเลยค่ะ โชคดีนะคะที่น้องได้ทำประกันชั้น 2 บวก ที่มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่ง ทำให้น้องปลอดภัยค่ะ ได้ทันเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชาย ขับรถเดี๋ยวนี้นะคะ ต้องขับด้วยความระมัดระวังค่ะ และประกันชั้น 2 บวกของครูพิมพ์นะคะ ก็มีบริการฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมงค่ะ รถเก๋งรถกระบะราคาเดียวกันนะคะ รับรถอายุไม่เกิน 25 ปี เบี้ยเริ่มต้นที่ 5,500 บาทค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อครูพิมพ์ค่ะ